สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาปลูกทุเรียนเพิ่มครับผม ปลูกอยู่ท้ายสวนเฮานี่แหละครับ อันนี้ก็สิได้ป๋าหมานนะครับ หรือเสี่ยหมานนะครับ ป๋าหมาน พ่อใหญ่หมานนะครับ เป็นคนขุดหลุมปลูกให้นะครับผม นี่พ่อใหญ่หมานครับ ปลูกทุเรียน นี่การปลูกของเราสิมีเทคนิคของเราตัว พ่อใหญ่หมานนี่ อันนี้ทุเรียนนะครับ เขาซื้อแบบต้นใหญ่มาโลดครับ นี่ ต้นละ 200 บาทนะครับ ปลูกไว้ อ่ะ ป๋ากบไว้ เสี่ยหมาน อันนี้ปลูกไว้หลายๆ ครับ ทุเรียน นี่ครับ หลุมหนึ่งเขาต้องเฮ็ดเป็นโพนไว้จั่งซี้เด้อครับผม เพื่อให้น้ำไหลซึมลงครับผม นี่ต้นทุเรียนนี่สิรักษายากแน่จักหน่อยครับ นี่เขาก็ปลูกเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็สิให้พ่อใหญ่หมานก้นเรื่อยๆ เด้ พุ้นนะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่เราตั้งจุดไว้ให้แล้วครับนี่ ระยะห่างเอาไว้ หมดแล้ว นั่น นี่ก็สิลงทุเรียนเพิ่มเรื่อยๆ ครับผม นี่ก็สิค่อยๆ ตัดบักม่วงออกบัดเนี่ย ตัดเสร็จแล้วสิมีแต่สวนทุเรียนเนี่ยครับผม เออ พุ้นแล้ว เราแข็งแรงเด้ ใหญ่หมาน เฮ็ดงานนี่บ่ต้องห่วงแหละ แม่นบ่ป๋า
ครับ ห่วงผมแน่ ย่านเมื่อย
โอ้ย โอ้ย พุ้นนะ
ห่วงผมแน่ ย่านบ่ได้เมียใหม่
ว้าย ย่านบ่ได้เมียใหม่ว่าซั่น
เมียผู้เก่ามันตายแล้วสินะ
โอ้ ช่างว่าแท้
คือมันช่างแท้ติ ช่างเว้าดีๆ เนาะ
เออ
ว่าผมเนาะ มัน
ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ ครับนี่ เอามาติดตามผลงานเบิ่งครับ ทุเรียนของเขา มาเบิ่งต้นใหญ่ครับ อันนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เพิ่นนี่ ต้นทุเรียน แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้ติดลูกครับต้นนี้ แต่ว่าต้นอื่นเริ่มติดหลายแล้วนะครับ เริ่มออกดอกออกผลนะครับผม นี่ทุเรียนนะครับ 4 ปีนะครับ 4 ปีได้ผลติดลูกครับผม ทุเรียนหมอนทอง ผลแล้ว ต้นใหญ่แล้วบัดนี้ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่สุดนะครับ ของสวนเฮาครับนี่ ต้นนี้จะได้ประมาณ 5 ปี ปีที่แล้วนี่ดกดกครับ ประมาณ 8-9 ลูกครับนี่ ต้นนี้ แต่ว่าปีนี้นี่หน่วยบางเนี่ยครับ นี่ครับหน่วยเพิ่นปีนี้ครับ ต้นใหญ่ มีสองสามหน่วยนี่แหละครับ ขึ้นไปงาเทิงหั้นอีก มาข้างบนนั่น นั่น สองหน่วย บ่หลายเด้ครับปีนี้ บ่รู้เพิ่นเป็นอีหยัง เพิ่นงอน เอา ต้นนี้ครับมีหน่วยใหญ่ละ โอ้ ใหญ่เติบเด้นี่ เอ้า โอ้ยได้แล้วได้แล้วนี่ครับผมสีสุกแล้วต้นนี้ เดี๋ยวสิขออนุญาตตัดลงมาครับนี่ตัดสักก้อนครับหน่วยนี่เห็นบ่ หน่วยถึงหัวผมนี่ ได้ที่แล้ว เราจะตัดลงไปบ่มไว้จักน้อยแซ่บๆครับนี่ ทุเรียนลูกแรกของสวนของปีนี้จ้ะ โอ้โห ลูกใหญ่มากเก็บแม่นบ่มาเบิ่งครับผม โอ้นี่ครับ ตัดลงสดๆเลยจากต้น เก็บแม่นอัน เพิ่นสุกเองเพิ่นล้นถิ่มมันสิบ่แซ่บนะครับเนาะถ้าเพิ่นสุกเองนี่มันเป็นปลาร้าครับ นี่ต้องตัดไปบ่มจักหน่อย นี่ ลงมาแล้วครับ นี่จากต้นเลยครับผม ไปบ่มอีกประมาณ ตามมือได้กินครับ เดี๋ยวสิมาพาสู่เบิ่งครับผม แซ่บๆแทนหน่อยนี่